ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พอดีว่าได้ยินว่าที่กรุงเทพเนี่ยทุเรียนเจ้านี้เขาอร่อยมากเลยเขาชื่อร้านทุเรียนยิ้ม ก็เลยต้อง ตกเทรนไม่ได้เนาะใครจะตกก็ตกไปแต่เราเนี่ยตกไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็สั่งมาเนาะอุ้ยดูดิ ใหญ่โตอลังการทำเล่น ตอนนี้มันมีเพจหลอกลวงเยอะนะเพื่อนๆต้องระวังนะคะ เวลาสั่งทุเรียนเนี่ย แต่ว่า หมวยสั่งทุเรียนเจ้านี้มาหลายครั้งแล้วล่ะ เข้าไปในเพจเขามีเพจทุเรียนยิ้ม อุ้ยเธอ เขาแพ็คมาให้ฉันดีมากเลยอะเขาจะไม่ให้ฉันกินหรอหรือยังไง ฉันขอถามเธอเหรออุ้ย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  ตายแทนแทนนางเอกฉัน เธอดู ฉันไม่อยากอวด เธอดู เข้าไปในเพจทุเรียนยิ้มนะ แล้วก็ติดต่อทางเจ้าของร้านเขาเขาว่าเป็นคนใจดีมากเนาะแล้วก็ร้านเขาเนี่ยอยู่ตรงห้วยขวาง ตรงข้ามจันหุ่นบำเพ็ญเพื่อนๆ ไปอุดหนุนเขาเขาเป็นคนดี เพราะว่าบางคนนะ เวลาที่เราอะเขาเรียกว่าอะไรสั่งทุเรียนสั่งของในเพจในอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ๆกันอยู่เนาะบางทีเราก็จะโดนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร หลอกลวง นั่งขายตลอดปีนะ มันก็ดีนะสำหรับว่าสายทุเรียนอย่างพวกเราแบบกินแล้วสวยนะ ถามว่าอ้วนไหมเหรอ แค่เหรอฉันชอบมากเลยเวลาเขาส่งอ่ะเขาส่ง รถเขาเรียกอะไรเก็บความเย็นอ่ะ ส่งรถเก็บความเย็นอันเนี้ย detail ทั้งไหนต่างๆนานาเนี่ย ไปถามเจ้าของร้านเลย เขาชื่อเพจ ทุเรียนยิ้ม อยู่ตรงห้วยขวาง อย่าลืมนะคะ